วันนี้มาสอนวิธีการติดตั้งของราวหลังคาของ Cherry V23 นะครับ
You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God.
อุปกรณ์มีราวหลังคาข้างซ้ายข้างขวา มันจะมีช่วง2ช่วง ช่วงสั้นกับช่วงยาวนะครับ ขอบผิวจะอยู่ด้านนอกหน้าโค้งอยู่ด้านนอกนะครับด้านในจะเป็นผิวตรงไม่เอียงนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่ให้มามีราวหลังคาซ้ายขวา แล้วก็น็อต4ตัวสำหรับยึดมีรูมาให้นะครับรูของราวหลังคานะครับมีแบบนี้ ข้างละ2น็อตก็จะมี4ชุด ตัวนี้จะเป็นฝาปิดบน4จุดนะครับหลังจากเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับปิดตรงนี้นะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้กาว เมื่อเราถอนน็อตหลังคาออกเราต้องใช้กาว ยิงบริเวณหัวน็อตเพื่อไม่ให้น้ำเข้าตัวห้องโดยสารห้อง body นะครับตัวนี้เป็น primer น้ำยาประสาน ทาหน้ากาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะงัดยางหลังคาออกนะครับ ใช้อุปกรณ์งัดนะครับ งัดขึ้นมานะครับ ดึงเลยครับบึ๊บ แล้วเราหลังคาเราก็ยกออกนิดนึงแล้วเราก็ดึงมาหน้าครับเราก็ยกออกมันจะหลุดเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูตำแหน่งรูที่เราจะยึดนะครับเปิดราวหลังคามา มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับข้างหน้า2ข้างหลัง2แต่ว่าเดิมๆมันจะเป็นสีส้มสีตัวรถปกปิดอยู่นะครับ เราจะเอารูไหนใช้รูไหนนะครับ เราลองยกราวหลังคามาทาบดูครับ ราวหลังคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเราใช้รูหลังนะครับรูที่2นะครับรูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ข้างหลัง เราก็ใช้ตัวที่2เหมือนกันครับรูหลังเหมือนกันครับ ทีนี้มาถึงยางเดิม เราต้องวางยางเพื่อหาตำแหน่งนะครับ วางชน นะครับ เรามาร์กไว้เลยว่ายางมันอยู่ตำแหน่งไหนกับตรงกับหัวน็อต อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงกลาง เพื่อให้น็อตยึดผ่านนะครับ ข้างหน้าเหมือนกันครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ ไปเจาะราวหลังคา ราวยางเลยครับ ดูให้เข้าตำแหน่งกลางนะครับเจาะเลยครับ การที่จะถอดน็อตเบอร์ 10 นะครับ เราต้องใช้คัตเตอร์กรีดขอบหัวน็อตเพราะว่ามันมีซีลปิดมาจากโรงงาน กรีดขอบหัวน็อตออกพอเราเห็นหัวน็อตที่ลูกบล็อกประแจบล็อกสามารถจับได้เบอร์ 10 นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ถอดออก เหมือนรถอื่นๆนะครับ ปกติ ถอดตัวเดียวนะครับ หน้าตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง เหมือนกันทั้ง 4 ตัวซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการใส่ราวหลังคาลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กาวเลยนะครับผมใส่ลงไปข้างรูนะข้างในตรงตัวรถที่เราถอดออกมาใส่ลงไป ใส่ลงไปในรูด้วยก็ดีนะครับผม ใส่ลงไปใส่ไปทุกจุดเลยนะครับผมทั้ง4ตัว ข้างนี้ก็เหมือนกันครับผมบีบใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับผมราวหลังคา เอามาวางนะครับ รูทุกอย่างตรงนะครับ วางให้ได้ตรง มีหน้ากาวอยู่นะครับลอกหน้ากาวออกเลยครับ ไพรเมอร์ครับผมน้ำยาประสาน ใช้สำลีก้านก็ได้ cotton bud ก็ได้ครับทาบริเวณหน้ากาวนะ เป็นน้ำยาประสานตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เอาเหล็กราวหลังคานะวางให้ได้ตำแหน่งรูตรงกันนะครับ เสร็จแล้วน็อตใส่เลยครับ ยาวรูตรง ใส่ลงไป ไขควงนะครับ หรือบล็อกเบอร์ 10 ประมาณเบอร์ 10 นะครับ
You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God. I just match my words to
เรียบร้อย นี่ครับตัวเก็บความสวยงามตัวนี้เลยครับลอกกาวออกนะครับ แปะปิดโล ปึ๊บก็จะอยู่แบบนี้ครับ ทุกรูเลยครับทั้งหมด4รูแบบนี้ครับสองข้างเหมือนกันครับ